สวัสดีครับนะครับผมเช้านี้เนาะนะครับ เราจะมาเตรียม ของขวัญวันคล้ายวันเกิดให้ป้าแต๋นนะครับ นะครับผมเราก็จะมาจัด บอนเนาะนะครับผม3กระถางนะครับผมใส่ในกระถางเดียวนะครับ เพราะว่า เราก็ มีไม้มงคลเนาะนะครับผมอยู่ที่บ้าน นะครับผม ที่แรกว่าจะเอาวินสันนะครับผม แต่พอปรึกษากันปรึกษาไปปรึกษามาอ่ะเดี๋ยวเลี้ยงไปก่อนอีกสักพักหนึ่งเนาะ นะครับ เดี๋ยวดีๆจะ เอาบอนนะครับผม3กระถางนี้นะครับผม เอามาลงในกระถางนี้กระถางเดียวนะครับ แล้วก็จัดตกแต่งสวยงามนะครับผมเนาะ นะครับ ไปมอบให้ ป้าแต๋นนะครับผมเป็น ของขวัญนะครับผมวันคล้ายวันเกิดป้าแต๋นเนาะ นะครับ ส่วนวินสันนะครับผมเดี๋ยว เลี้ยงให้โตกว่านี้นะครับผม เพราะว่า คิดว่าน่าจะเป็นของลุงแน่นอนเลย อันนี้ดินที่เราใช้ปลูกนะครับก็เป็น ดินธรรมดาเนาะนะครับ ดินตามพื้นที่นี่แหละนะครับผม เดี๋ยวเราเตรียมดินไว้ก่อน ชั้นแรกนะครับผม นะครับผมชั้นที่สองเราใช้ใบไม้แห้งเนาะ นะครับ แล้วก็ตามด้วยดินอีกรอบหนึ่งนะครับผม นะครับผม อันนี้เป็น3ชั้นแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็น ชั้นที่เราจะเอา บอลลงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ
สามกระถางนะคะ เอามาที่งานค่ะ แต่ข้างนอกเรื่อง มัน
อืม
มีแต่สีเหลืองกับสีเขียวนะ บ่เด่นอันนี้เขาเนี่ยก็ต้องของล่างว่าเนี่ยใส่กันกับกระถาง มันคือสีเหลือง
อืม โอเค
นี่ก็คือ
เอาออกไป เพื่อน นะครับ เดี๋ยวเรา จะประดับนะครับผม ประดับนะครับผมตอนนี้เราก็ เอาบอลลงกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะประดับตกแต่งให้สวยงามเนาะ นะครับ แล้วเราก็จะไปมอบให้ป้าแตนนะครับผมในวันคล้ายวันเกิดนะครับผม ป้าแตนเนาะ นะครับเพราะว่าก็เป็น น้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม จากช่อง YouTube น้อยๆช่องหนึ่งเนาะนะครับผมมุกตา พาเพลินเนาะ นะครับสำหรับวันคล้ายวันเกิดป้าแตนนะครับผมก็ขอให้ป้าแตนนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับผม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ นะครับผมเราก็จะประดับไปด้วยหินเนาะ
จ้ะม่วนเห็นมา เที่ยวผู้บ่ ผู้บ่ตาเนาะ เรา เป็นหมาพานแล้วเรา
ขึ้นภูบ่
เป็นอะไรเห็นเนาะ ตาเป็นอะไรเห็นเนาะ นี่แหละ มันจะเป็นอย่างนั้น
นะครับผมเราก็ประดับไปด้วย หินเนาะนะครับ แล้วก็จะมีตกแต่งอีกเล็กน้อยนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเราจะตกแต่งยังไงอีกเนาะ
นะคะ ก็ ทำด้วยใจนะคะแม้กระทั่งดอกไม้ดีๆก็ทำเองนะโอ้ยนะคะ ทุกอย่างทั้งกระถางมันมีฝีมือแอลเดียวแอลบ่เป็น นะคะ ว้าว ซึ่งเราหาซื้อไม่ได้เนาะนะคะจากที่นี่ดอกไม้ไม่มีนะคะไม่มีขายค่ะดอกเล็กก็ไม่มีนะคะ ไหนหันมาดูสิ งามเนาะ มาเจ้านี่เนาะ เดี๋ยวเรามารอชมตอนจบนะคะ จะออกมาสวยขนาดไหนเนาะ
นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปโรงเรียนไป2:30แล้ว
นะครับผมสำหรับของขวัญวันคล้ายวันเกิดนะครับผมป้าแตนเนาะนะครับ จาก ช่องน้อยๆนะครับผมมุกตาพาเพลินนะครับผม มุกตาพาเพลินฝากช่องด้วยลูก มุกตาพาเพลินค่ะสวัสดีค่ะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมชมโฆษณาให้น้องมุกตาเนาะนะครับก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านมากๆสวัสดีครับ